ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็กระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆ จาก Sahaphat TV นะครับ ขอบคุณครับ
Sahaphat TV สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องซักผ้าฝาหน้า 2 รุ่นจากแบรนด์ LG เรามาดูความแตกต่างในราคาประมาณ 6,000 บาทนะครับ ว่าทั้ง 2 รุ่นนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ตัว standard ความจุ 9 กิโล รุ่น FM1209N6W รุ่นนี้มีรอบปั่นหมาดสูงสุดอยู่ที่ 1,200 รอบต่อนาที มาพร้อมโปรแกรมการซัก 12 โปรแกรม พร้อมระบบซักน้ำร้อน ขนาดตัวเครื่องสูง 85 กว้าง 60 ลึก 55 เซนติเมตร ในส่วนของดีไซน์นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นสีขาว มาพร้อมแผงควบคุมระบบสัมผัส LED ใช้งานง่าย ถังซักด้านในจะเป็นสแตนเลสช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99%มาพร้อมระบบการซัก 6 Motion เป็นการหมุนถังซัก 6 ทิศทาง ช่วยให้การซักผ้าสะอาด และยังช่วยถนอมผ้า ในส่วนของตัวมอเตอร์เป็น Inverter Direct Drive เป็นมอเตอร์ต่อตรง ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้ทำงานเงียบนิ่ง ทนทาน และช่วยประหยัดพลังงาน เครื่องซักผ้ารุ่นนี้มาพร้อมโปรแกรมซักด่วน 30 นาที เหมาะสำหรับผ้าน้อยชิ้น และยังมาพร้อมโปรแกรม Trunk Clean ล้างถังซักช่วยให้งานซักสะอาดยิ่งขึ้น ลดกลิ่นอับและสิ่งสกปรกออกจากถังซัก รุ่นต่อมานะครับจะเป็นรุ่น FV1409S4W ขนาดความจุอยู่ที่ 9 กิโล รุ่นนี้จะมีรอบปั่นหมาดสูงสุดอยู่ที่ 1,400 รอบต่อนาที มาพร้อมโปรแกรมการซัก 16 โปรแกรม ขนาดตัวเครื่องสูง 85 กว้าง 60 ลึก 56 เซนติเมตร ในส่วนของดีไซน์ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นสีขาว มาพร้อมแผงควบคุมแบบระบบสัมผัสใช้งานง่าย พร้อมการตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิก ในส่วนของฝาตัวเครื่องจะเป็นดีไซน์ใหม่ มาพร้อมกระจกนิรภัย 2 ชั้น ทั้งชั้นนอกและชั้นใน ถังซักด้านในจะเป็นสแตนเลสช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99%ตัวมอเตอร์เป็น Inverter Direct Drive มอเตอร์ต่อตรง ทนทาน ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น เครื่องซักผ้ารุ่นนี้จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า AI DD ระบบถนอมเนื้อผ้าอัจฉริยะ เป็นการเลือกรูปแบบการหมุนของถังซักที่เหมาะสมกับการซักผ้าในแต่ละครั้งและที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้จะมีฟังก์ชัน steam เป็นการซักผ้าด้วยไอน้ำร้อนสูง ซักผ้าสะอาดล้ำลึก และช่วยขจัดสารก่อภูมิแพ้ได้ถึง 99.9%และยังสามารถปรับอุณหภูมิในการซักผ้าได้ตั้งแต่น้ำเย็นจนถึงน้ำร้อน 95 องศา เครื่องซักผ้ารุ่นนี้รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi โดยให้คุณสามารถควบคุมสั่งงาน และตรวจสอบปัญหาเบื้องต้นของเครื่องซักผ้าผ่านมือถือด้วยแอปพลิเคชัน LG Smart thinq และที่สำคัญเครื่องซักผ้าทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมระบบ Auto Restart เมื่อไฟตกหรือไฟดับตัวเครื่องจะสามารถกลับมาทำงานต่อเนื่องได้โดยอัตโนมัติ ในส่วนของการรับประกันทั้ง2รุ่นนี้รับประกันมอเตอร์ 10 ปี และตัวเครื่อง 1 ปี หากลูกค้าท่านใดสนใจตัวสินค้า สามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ให้ Sahaphat TV บริการคุณ เราพร้อมบริการก่อนและหลังการขาย คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึง Sahaphat TV สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Sahaphat TV มีสติ๊กเกอร์ไลน์น่ารักน่ารักแล้วนะครับ สแกนเลย